สภาพก็ประมาณนี้ นะขอบคุณที่ฟอนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวใจเย็นพี่คณะ อันนี้ก็ hard sell อยากเล่น Minecraft กับพี่คณะอ๋อพี่ฟรอปพี่ฟรอปพี่นี่คือพี่ลินจีเหรอ
ไม่นะ ไปเกิดใหม่ไปไปอย่าขวางชาติชนี
อุ้ยตาย
คุยกับลากมะม่วง
อุ้ยตายหนูทำน้ำปลาไหลหลาก หนูอุดดินใช่ไหมอุดดิน อุดดินอุด โอ้โห คุณพระ เนี่ยเล่นไม่ไปนะ เล่นไม่ไปนะ จบละต้องขุดยังไงขุดดิน อ๋อขุดแล้วต้องไปตักน้ำใส่ใช่ปะ ผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ตักน้ำคืนได้อ๋อ เถย มันมีหมวดตักน้ำคืนด้วยเหรอเพราะเราใส่น้ำไม่ไหลย้อนกลับอ่ะ ไหลแล้วไหลเลย
ได้ครบแล้ว
24 24ขอต่อรอง
ทำไม24 24เลยเหรอ
ใช่ใช่สวยเลขสวย เนี่ยผักโนโตพอดี ได้ไหมทุกคน โหวตโหวตโหวต ไว้ทำไมมีเสียงอ๋อ โหวตเลยโหวตเลย24 24 24 24ไงเลขสวย24 ชั่วโมง24 นาทีไงเท่ โคตรเหล่ท่อ กินแครอทแล้วสุขภาพดีค่ะเมลอนด้วย กินเมลอน โอเค24 24มาโอเค ตกลงพงของกัน พี่สัจธรรมใจเย็น48หนูก็ตุยเย่ไปแล้ว ขอฝากเลยว้ายแม่ตกหก เสียงอะไรอะ เสียงอะไร เอ๊ะมีคนอยากกับพวกพี่คณะ จอย ใจเย็นนะ คุณคณะ คุณพี่คณะใจเย็น2424คุณคณะค่ะ ตกใจเลยเสียงคือเสียงอันเนี้ยหนูตั้งเบาไม่ได้แล้วหนูก็จะเปลี่ยนเสียงก็ไม่ได้ด้วย ไม่รู้ทำไม เขาไม่ให้หนูเปลี่ยน แล้วก็เสียงโคตรดัง ดังแบบบลิ้งแบบโอ้โห
เชี่ยพ่อแม่ตกแม่ตกแม่ตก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 
ก็ตกใจ เอาอะไรไงระบบไล่ไปเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ผ่านมาอันนี้อะไรล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าครับยังไง อย่างนี้เลยครับอ๋อขอบคุณค่ะพี่เจมส์ ครับยังไงนี่หมายถึงอะไรล่ะคะอะไรครับอะไรเหรอ อะไรครับเหรอ
ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าอันไหนครับยังไงก็เข้าหน้าแบบนี้ไง
แล้วคือจะครับอะไรเหรอ
ก็แบบสิ่งที่เรานึกได้แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้ครับไง
แต่เราไม่รู้เลยว่ามันอะไรได้บ้าง
เออเนาะสำหรับน้องมันอาจจะไร้ประโยชน์เพราะน้องยังไม่รู้เลยว่าต้องคราฟอะไร
ถูกไม่รู้เลยว่าต้องครับอะไรบ้างไม่ใช่ไรประโยชน์หรอกแต่คือแค่ไม่รู้ว่าแล้วหนูจะใช้งานมันอย่างไร แค่นั้นเอง เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะคราฟอะไรก็คือมันมีอะไรให้คราฟหนูยังไม่รู้เลย นะขอบคุณที่ฟอนะคะ
เฮ้ย บรรลุเป้าหมายแล้ว
ทำจริงเอาให้แบบสุด
ครบ 450
เอาให้แบบสุดไปเลยปะ500ไปเลยปะแล้วก็ลงปะ
อ๋อมันต่อเวลาเรื่อยๆว่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ต่อรองเวลาไว้เลย <laughs> ทำไมรู้วะทำไมรู้ทันนะเบื่อ ขอบคุณนะคะ โอ้โห อ่ะไป สรุปพรุ่งนี้เหลือ 100เดียว เยอะ เอาเลย มาเลยทุกคน <laughs> คนละจึกสองจึกหยอก
น้องไม่ต้องเล่นเลยกันนะไอเป็กอะไป
ง่าย ใจเย็นนะ เอ้ยทำไมมีลูกมันอ้า น่ารักมากเลยยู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  มันหนูเลยอะ มันหนูอะลูกหนูอะ น่ารักจังเลย หนูหลีกไปหน่อย มาช่วยกันไล่ น้ำท่อมเหรอ ไอ้นอตี้ <laughs> น่ารักจังเลยตัวเล็กอะ กินปลาไหม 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 เอาไหม เอาปลาไหม <laughs> อะไรกันหัวเราะอะไรกันหัวเราะอะไรกันเนี่ยอะไรต้องหัวเราะกัน <laughs> เราเนียนๆไป เนียนๆไปไม่ใครดูหรอก24 24เลขสวยโอเค24 24สัญญาสัญญา สัญญาอันนี้สัญญาไม่ดื้อ เจอกันอีกทีกี่โมงวันไหนยังไงไม่รู้นะ ถ้าสมมติหนูไปนอนแล้วหนูตื่นมาเร็วอ่ะ ห้ามว่านะ ว่าเปล่า
อืมวันนี้ลงไลน์จะ late ไหม
นี่ไง24 24ไง เอาหมายถึงอยู่ต่ออีกหรือเปล่าเหรอ
late ใช่ไหม ไม่ late
เลทคืออะไรอ่ะ
late ช่องอื่นไง
อ๋อ เรียบร้อยพี่มีจัดการเตรียมแล้วค่ะพี่ซีโอเตรียมตัวแล้ว อันนี้มันคือผักอะไรนะเนี่ย
ใช่เหรอเต็มช่องแล้วเหรอ
ค่ะอันนี้มันผักอะไรนะเนี่ย มันคืออะไรล่ะน่ะ อะไรอะอะไรอะหนูปลูกแต่แครอทนะนี่คืออะไร อ๋อ แครอทไกลพันธุ์เหรอ แครอทไกลพันธุ์เหรอ อ๋อ คืออะไรคะ ต้นอะไรอันเนี้ย sugar cane เหรอ อ๋อ ไป ไอ้เจ้าบ้าในแมวฉันเป็นในโมเดลนั่นเงียว นั่นเงียวใจด้วยนั่นเงียว โหมาเป็นล้าน หนูไปกดนอนดีกว่า วิธีที่ง่ายที่สุด มีคนเคยโดนแบนเพราะไม่นอน3 วันเลยโดน Twitch ไล่ไปนอน โอ้ยหนูไม่ขนาดนั้นพี่ FBI ค่ะ ชื่อพี่ก็โคตรน่ากลัวเลยสุ่มเสี่ยงโคตร FBI บุก
ใครที่ต้องกลัววะคน <laughs> คือคนพูดหรือคนที่คนอื่นจะโดนวะเนี่ย
เอาละ เอาละละละ ในเกมยังนอนเลย อันนี้นอนหนีแมงเฉยค่ะหนีน้ำท่อมเฉย นี่น้องที่บินบินน่ะที่เสียงเอ๊ะแก่แก่แก่ อ๋อนุ่นรู้เปิดเสียงเกมป่ะน่ะ หนูเปิดเสียงเกมยังอ่ะ หนูเปิดเสียงเกมแล้ว สวัสดีค่ะพี่แฮปปี้ Oh years one วันนี้นะคะ <laughs> ไหนมาแล้วอัพด้วยสติอันอาจที่จะอาจจะผสมผสมปทุย น้องน้ำท่อมค่ะชื่อน้องน้ำท่อม น้องน้ำท่อม สติอาจจะสมปชัญญะอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ สมปชัญญะแล้วเขาพูดอะไรวะคำว่าอะไรวะ
สติสัมปชัญญะเหรอ
เอาสัมปชัญญะเอาละไม่มี
สมประชันเยอะ
ทางงานอันนี้แปลว่าไม่มีละสัมปชัญญะไม่มีละจ
ทุกคนดูไว้นะว่านี่คือคนที่ยังไม่ได้นอน
บไป จบไป เอาไปนะ <coughs> ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากเลย ขอบคุณ ทุกสิ่งอย่างตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เนาะ ซาบซึ้งอีกแยะ ตอนนี้เราอาจจะเหนื่อยเกินที่จะรู้สึกอะไรที่มันซับซ้อนขนาดนี้นะ คิดว่า เอ๋ ของพี่เอฟดูใครอยู่คะ เขาจะลงก็เหมือนกันหรอ สวัสดีค่ะคุณคือใครพี่ไก่ทอดทำอะไรหนู มากินข้าวใส่หนูเหรอ ขอบคุณอ๋อ เอ้ยนอนเงียวเต็มยอยพาเงียวมาหาหนูเด้อ เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่คิน พาเงียวมาเยี่ยมเหรอ ว้าว หนูกดนอนแล้วนะทำไมมันยังมาหาหนูอีกอะหูเป็นล้าน น้ำท่อมเป็นล้านถามจริง หนูอยากได้ปืนขึ้นไปยิงมากเลยอะขอ R301 กระบอกหนึ่ง ปิ๊บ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 เอาแฮร์บอกดีกว่าเอาแฮร์บอกใส่ turbocharger มา อุ้ยมีเครื่องบินรบเหรออ๋อไม่ใช่เหมือนเครื่องบินรบเหรอ เดี๋ยวขอดาบขอดาบ ขอปืนขอปืน
อ้าวอ้าวว่างหนึ่ง
ว่างหนึ่งค่ะ มีอยู่43กับสคามาตะโคลเพิ่งลงไลฟ์ไปเมื่อกี้เอง มันทำ หน้าไม้ยิงระเบิดได้นะ เอาไปแล้ว มันเช้าแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว รอดตัวไปนะพวกแกเกือบโดนฉันเอาแฮฟอกเทอร์โบชาร์จยิงแล้วล่ะ
คุณน้าอยู่ว่าว่างแล้วนะ
มันแชทบอกป่ะว่าเอาแมวสู้ใช่ค่ะใช่นั่นแมวช่วยขู่ เมื่อกี้แมวอะไรไม่ลงมา
จะสเปอร์
ผมอยู่
เฮ้คุณน้ามาแล้ว
2 4 6 7ว่างหนึ่งนี่ ว่างอีกหนึ่งค่ะ นี่ไงว่างอีกหนึ่ง
ว่าง
พี่บลัสเล่นอ๋อพี่บลัสอยู่เนี่ยก็2 4 6
หนึ่งได้เมื่อไหร่วะ อยู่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 ใจเย็นๆนะ
7 ก็นี่ไงว่างอีกหนึ่งอะไม่ถูกเหรอ อ่ะตอนนี้มี 7คน
ที่สงสัยคือว่างหนึ่งแต่เมื่อไหร่วะ
เออใช่ว่างหนึ่งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะคะ หน้าไม้ DPS สูงสุดในเกมได้เอาสิอู้
เฮ้ย
อันนี้รู้แล้วว่าทีนี้อยากครับอะไรขอบคุณพี่เจมส์นะคะขอบคุณพี่ FBI ด้วยที่แนะนำเดี๋ยวหนูจะไปหาวิธีครับหน้าไม้หนูจะเป็นยิงหน้าไม้ เป็นลูกสาวกำนัน อยู่ได้นะคืออะไรคุยกับใครอะคุยอะไรกัน พี่คุยอะไรกันนี่บ้านใครหนูขอดูหน่อย
ไปกับพี่เจนจี
อ๋อ บ้านข้างกันเหรอ
เปล่าพี่เจนจีเหมือนจะยังไม่มีบ้าน
นะ ขอบคุณที่ฟอนะคะตั้งแต่เมื่อกี้เลยครับเพิ่งออกเพราะกระตุกเกินเอ้า อ๋อพี่ดีเหรอพี่ดีไนท์เหรอ ลายนี่เราขึ้นถูกทางปะเนี่ยมาตายแล้วใช่ไหมอ๋อไม่ตายเกือบไปละ วันนี้เขาสร้างมาหลอกให้เราตายปะเนี่ย คืออะไรคะเนี่ยอย่าบอกนะ อ๋อเล่นของเล่นโอ๊ยตายตาย โอ้โห
จริงเล่นมาทั้งวันยังไม่มีบ้านเลยมีแต่รู
อ้าวอันนี้คือมาขังเหรออันนี้คือคุกเหรอ
คิดดูว่าคุณแบร์เข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรหา Enderman หา Enderman แล้วก็หาแบทแท่งแบทมาเดินมาหา
ใช่แบบว่าไปนรกแบบ ไปนรกฆ่าเบสฆ่า Wither ด้วยของไม้ โนเกราะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวแล้วนี่คือหนูมาขังตัวเองอยู่ในคุกเหรอ ฮะ อันนั้นฟาร์ม creeper อ้าว ชิบหายแล้ว แล้วหนูจะกลับยังไงล่ะเนี่ย โอ้ เออ สวัสดีค่ะ ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย ช่วยด้วยค่ะ help help
โน
thank you เอาแมวตามมาด้วยแมวหมาด้วยนะสวัสดี help help ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 
เชื่อเขามีของเพชรเขามีของเหล็กแล้วนี่กลับมาจากการตีมังกรยังตัวเปล่าเหมือนเดิมเลย
ตีมังกรไม่ช่วยอะไรอันนั้นเป็นละลายซับมากกว่านะ สมบัติที่มีทั้งหมดพัสถานอะไรไม่เหลือเอ้าทำไมขังแมวอ่ะ
เอ้า แมว ปล่อยแมวมาเหรอ
แมว ไม่แมวของพี่เขาค่ะแมวของพี่นิก พี่นิกมีแมวล้านตัว ถ้าเหลือ1 นาทีสุดท้ายจะนับถอยหลังไหมนับตีนับทุกคนช่วยกันนับเลย เอ้ยแมวมัน <laughs> วาร์ปแบบพุ่งหน้า ยัดแผ่นดินเลยอะ เอ้ยมีผีเหรอ อะไรอะ โกเลมเหรอ มันสร้างน้ำหิมะอะเอ้ยมันสร้างหิมะอะน้ำหิมะอะไรวะ หิมะอะ โอ้ สร้างพื้นหิมะเดี๋ยวขอบคุณค่ะหน้าไม้ดอขอลองยิงอะ ขอลองยิงนะ ฆ่ามันได้ไหมตัวเนี้ยเอ้า พี่คะ หนูนึกว่าคลิกขวามันคือขึ้น scope อะ หนูนึกว่าคลิกขวามันขึ้น scope หนูขอโทษค่ะพี่คิดหนูขอโทษหนูขอโทษเอาคืนไป เอาคืนไป หนูนึกว่าคลิกขวามันขึ้น scope อะ คือหนูนึกว่าคลิกขวามันขึ้น scope จริงๆนะ จบละหนูไม่ได้ตั้งใจ
เนต้าเป็นอะไรอยากเล่นเอเปกเหรอ
อะไรหรอ ก็ชินไงชินกับขึ้น scope กับคลิกขวา ชีวิต แมวมันร้องเมี้ยวเหมาแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันมา ขอบคุณนะคะ คือเราจะเป็นไอ้นี่หมดแล้วอะ เราไปหาตัวยิงเนี่ยมีตัวอะไรยิงโอ๊ยทำไมน้องอ๋อมาอยู่ที่เตียงเจ้าของ มาบ้านพี่เปิดเผยดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีฟาร์มแบบเถื่อนๆอยู่แบบโคตรเท่ สุดยอดสุดยอด โบเช็ครักหัวคมคม พี่รักคือหนูไม่เล่นไง หนูเอเปกหนูเล่นไม่ได้ <laughs> โบเช็ค สนงซาในเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเล่นไม่ได้ เล่นไม่เป็นเลย แล้วใครทำอะไรนะใครทำวัวน่ะ คือยายป้านี่เขากินวัวเหรอ อ๋อ snowman ช่วยฆ่าวัวเอ้ยฆ่าผีเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวบุคคลผู้นั้นมาแล้ว
ฮะ อ๋อคือให้พี่คณะขึ้นต่อเหรอ
ฮะ
แล้วใส่ลูกธนูยังไงอะเนี่ย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่พี่ขึ้นตีมนิตะ พี่เนี่ยมันมีหมายถึงให้พี่สอนลงมอด
จริงธนูยังไงอะ
กดคลิกขวาทีหนึ่งมันจะง้างก่อนมันต้องกดค้างอะ
นี่ไง
ง้างเออง้างง้างให้เต็มก่อนง้างง้างให้เต็มง้างให้เต็มก่อนคลิกขวาค้าง
อ๋อคือขึ้นนี่ก่อน แล้วเขามาฆ่าวัวเราทำไมล่ะเนี่ย
เนลมี่มีอะไรจะบอกคือถ้าลงไอเชดลงไอ Fabric ตอนนั้นไปปุ๊บใช่ปะ ถ้ามาเปิดเซิร์ฟอะมันเซิร์ฟเวอร์มันหายนะ เพราะว่าพอมาใช้นี้ปุ๊บเซิร์ฟเวอร์ไอตัวเก่ามันหายอะ
อ๋ออันนี้หายหมดเลย
แต่มันจะหายหมดเลยเดี๋ยว
โอ้เชิด
ต้องลองดูกัน
งั้นไม่เป็นไรอย่าเลย ไม่ซีเรียสเล่นอย่างนี้ก็เล่นได้ค่ะตาไม่ลายไม่เวียนหัวหรอก ทดสอบมาแล้ว24 ชั่วโมง
หายนะนี่เดี๋ยวลองให้ด้าลงก็ได้
ไม่เอาไม่อยากเสี่ยงนะ
ขอบคุณที่ฟอนะคะ
ถ้าหายทุกเพื่อนทุกคนช่วยเลยนะ
ไม่มันเป็นเหมือนโปรไฟล์แยกไปอีกอันหนึ่งอะมันกลับมาได้
อ๋อให้สร้างโปรไฟล์ใหม่เลยใช่ปะลองอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคไงก็ได้
ขอบคุณที่ฟอนะคะ
ขอบคุณนะคะ backup เหรอ ขอบคุณนะครับ ไหนพี่คุยอะไรกัน
ขอบคุณที่ฟอนะคะ
เออ อ๋อมีคนแปลเพลงไว้ได้จริงๆหรอ ว้าว พี่บีคือใครนะ <laughs> ขอบคุณที่แนะนำเพลงกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้ดูนะ โอ๊ยขอโทษด้วยนะคะไม่ได้ทำ watch time ไหมคุณออมสินขอโทษด้วยนะคะ มัน15 นาทีแหละแป๊บเดียว จุ่มแบบเพลินๆเปิดเพลงสัก3เพลงก็จบแล้วค่ะเสร็จแล้ว เอ้าหนูกระโดดใส่แปรงผักหนูอีกแล้ว บ้าเอ้ย เนี่ยวิธีง่าย
เซิร์ฟว่างหนึ่งนะครับเซิร์ฟว่างหนึ่ง
เปิดนี่ไว้แล้วไปเปิดเพลงฟัง3เพลงได้เลยเพลง5 นาทีอะ จบเลย ถ้าแถมเป็น4เพลงก็ได้ง่ายสุดเลยค่ะ จริงจัง นี่วิธี genius แบบรอแบบบันเทิงเริงใจเหมือนคิดว่าไปฟังเพลงที่ตัวเองชอบง้อไม่ธรรมดา เอาไข่ มาเกิด มาเยาไก่ขอไข่ขอไข่หน่อย กอไก่ขอไข่มาแล้ว หมดแต่ ไม่มีเมล็ดอะกอไก่แล้วก็ไก่แล้วไม่มีเมล็ดให้กอไก่กินเลยอะ ไปก่อนหน้ากอไก่นะ อะไรกันอะ แล้วมีคนหาของมาไว้ที่บ้านเยอะก่อนขี้เกียจหามาทำฟาร์ม F3H F3B F3Y พวกขี้ขโมย อย่าทะเลาะเบาแหวงกัน บ้านหนูมีเชสเนี่ยอ๋อมีละหนูเอาไว้ใส่ขยะอะไรไม่รู้งี่เง่าเต็มไปหมด บ้านเอ้า ใส่ในกล่องไหนเนี่ยอ๋อกล่องนี้ ขยะงี่เง่า
ขอบคุณที่ฟอนะคะ
ขยะขยะอะไรก็ไม่รู้โบเบ เอาไว้เป็นตัวเปล่าเราเปื่อย เอ้า อันนี้มา ไป น้ำขวดน้ำขวดถือน้ำขวดน้ำขวด น้ำดื่มซ่า กินกรึบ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  <laughs> กี่โมงอะกี่โมงอะ19แล้ว19แล้ว19แล้วนิดเดียวนิดเดียว ก็นั่นแหละ ไม่มี อะไรเฮ้ย อยากเล่นด้วยอะครับ ตีว่างไอ้กิวไอ้ ห้องว่าง2 4 6 7ว่างหนึ่งค่ะ ว่างหนึ่ง ไอ้หนูเปิดเซิร์ฟไว้ให้หนูเปิดเซิร์ฟไว้ให้ จะมีคนเล่นจริงๆปะหนูจะเปิดไว้ให้จริงๆนะ อ่ะเล่นเปล่า ถ้าเล่นจริงก็จะเปิดไว้ให้ถ้าไม่เล่นก็จะปิด คือลงไลฟ์อะลงแต่หมายถึงว่าเซิร์ฟน่ะเปิดไว้
ลงแล้วลงแล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ต่อไง
ไม่เปิดแล้วไม่ไหวแล้วจะตุย ตอนนี้เสียงไม่เหลือแล้วเนี่ย
ขออีกเพลงนึงขออีกเพลงนึง
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปี
สภาพนี้จะหลับแล้ว
ปลาปู ปลาปู ลาปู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 ลาป
เดี๋ยวมีไหนเลขอ่ะเลข 40ก้อนไปไหนอ่ะ
ู พี่คุยกับใครคะ
เวพี่เนมามิ
อ๋อ
ขอบคุณที่ฟอนะคะ
ขอบคุณที่ฟอนะคะ ขอบคุณที่ฟอนะคะ ไม่ต้องสงสารค่ะเด็กคนนี้ไม่ทำตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะพี่ทรอสจริงจังนะ
แต่สัปดาห์หน้ามันก็ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องไปเรียน
ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ ก็ดูก่อน ก็ไม่ดูสินะ เพิ่งเห็น20ชั่วโมงนี่ 24 24ค่ะ ก็ไม่แน่ ไม่หรอกคงไม่ไหวหรอกจริงไม่ไหวหรอก ขนาดนี้ไม่ไหว เอาเป็นแบบเนี่ยเป็นโอกาสพิเศษพิเศษก็พอ นานๆครั้ง อาจจะแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย <laughs> หยอกหยอก หยอก ไม่ไหวตาย เดี๋ยวโอเคคำสั่งนี้ต้องกดนะจะได้อ๋อ พี่มี่ก็กดได้เลยไม่ใช่หรอพี่มี่เป็น editor หรือปะ ขอโทษด้วยนะคะคุณ subject nano ไม่มี watch time นะ อ๋อให้หนูเป็นคนกดเองเหรอมันจะเป๊ะเหรอ โอ้ shit มันไม่เป๊ะหรอกเพราะมันจะดีเลย์ประมาณจึงหนึ่งอะหนูกะไม่ถูกเหมือนกัน
นิต้ากดเดี๋ยวพี่บอกก็ได้กดช่วงประมาณไหนพี่จะบอกให้
พี่เห็นเวลาใน OBS หนู
พี่เห็นเวลาใน twitch
อ่า ก็เลยเงี้ยยัง
เห็นแบบเป๊ะ
มันจะเป๊ะจริงเหรอ
ๆน่าจะเป๊ะแหละก็กดตอนช่วง นิต้าดูโอเก็ได้สักประมาณ
ลวงหน้า1 นาทีเหรอ
พอมัน 24ปุ๊บอะหมายถึงพอมันขึ้น24ทีปุ๊บอะกดเลยกดแบบกด
ขอบคุณที่ฟอนะคะ
raid เลยแล้วก็มันจะมีให้กดยืนยันทีใช่ป่ะให้เป็น raid อะถูกปะล่ะ
ใช่ค่ะมันประมาณ10 วิอะ
เออใช่ก็กดตอนขึ้น24ทีเป๊ะอะ
อ่า พี่ภาสกรคะมันจะขึ้นใน แจ้งเตือนของพี่เลยค่ะ notification ค่ะ รับปักตรงนั้นเลยครับ ต้องมีตัว S ด้วยพี่คณะ drop อะ
เออเป็นเอสเหรอ
ครับ มันจะอาจจะบางคนบางท่านอาจจะดีเลย์นิดนึงนะคะที่ตอนที่ได้ของเนี่ยแม้แต่กดแรกแล้วก็
เขียนยังเขียนยังนิต้าเขียนยัง
ฮะฮะฮะ
เขียนยังมัน24แล้วนะ 24แล้วนะ
ชิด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 ไหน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 อยู่ไหนอะโค้ดอะไหนอะ ไหนพี่มี่ส่งให้ได้ไหน ไม่ทันแล้ว
เอ้ย
พี่มี
โอ้โหช่องนี้ด้วยโอ้ไปเลยไปเลย
่ ไปไหนอะช่องไหนอะพิมพ์ที่ไหนอะ
ไอ้ต้ากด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 อย่างเดียวกดอย่างเดียวด้านขวาบนใน
กดอะไรอะ
twitch ใน twitch ใน twitch ใน twitch
มันมีแค่กด leave อะของหนูอะ
อ้าวรีบได้ไงวะ เรียบร้อยเกินเวลาเลย
ของหนูมีแต่กด leave อะจริงจังหนูอยากจะแคปจอให้ดูมากอะ โอเคนี่ไงมาเย้ไป
อ้าวไปแล้วไปแล้วเอ้ยไปช่องคุณไซด้วยโอ้ดีดีดี
โอเคปะลงแล้วค่ะบ๊ายบายเกินอะโถเอ้ย บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ฝันดีครับบ๊ายบาย